สวัสดีครับเจมาโตกลับมาอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็กลับมาพร้อมกับของขายนะครับ ที่เป็นของใหม่นะครับ แล้วก็ผสมของเก่าด้วย อย่างตัวชุดผู้ชายใหม่ที่จะมาวันนี้นะครับ ไม่ใช่วันนี้พรุ่งนี้นะครับ ซึ่งไอตัวไอเทมชิ้นนี้นะครับ ก็จะเปิดขายตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนมิถุนายน จนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนก็ประมาณ เก้า วันนะครับ โดยจะมาเป็นแบบ แบบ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 เอ้ยไม่ใช่ชุดผู้ชาย มีชุดสองแบบใส่ได้สองสองเพศเลย มาแบบตู้สุ่มแบบทีนะครับ ซึ่งตัวตู้ก็จะรู้ๆกันนะครับ ว่าไม่เกลือ <coughs> เลยไม่เกลือเลยนะครับ ก็เป็นแบบนี้นะครับ เป็นแบบนี้ โอเคอ่าของข้างในตู้หลักๆจะมีทั้งหมดสามไอเทมด้วยกันนะครับ อันแรกเนี่ยก็เป็นไอเทมเรียกว่าเป็นไอเทมได้ไหมหมายถึงว่าไม่ค่อยจะมาเป็นของขายเท่าไหร่ เพราะปกติชอบแจกนะครับ ก็คือตัวสัตว์เลี้ยงนั่นเองนะ สัตว์เลี้ยงอันนี้ก็เป็น เป็นกล่องสีทอง เอ่ออยู่ไหนว่า เป็นสัตว์เลี้ยงแพ็คเจ้าฉลาม นี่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  Thunder Thunderstorm Fin นะครับ ตัวนี้ก็ได้ skin ตัวนี้ไปนะ เป็นฉลามนักว่ายน้ำ มีเอฟเฟกต์สายฟ้า ฟินเจ้าอัศนี แล้วก็ตัวนี้นะครับก็จะได้เป็นฉลาม อันนี้คือสัตว์เลี้ยง อันนี้คือ skin นะครับ สัตว์เลี้ยงก็ถ้ามีผู้เล่นล้มหรือถูกกำจัดใกล้ๆเรานะครับ เอาอ่านไม่ทัน เจ้าของแล้วก็เพื่อนร่วมทีมเนี่ย <coughs> จะได้ความเร็วเคลื่อนที่เพิ่มขึ้นนะครับ กี่เปอร์เซ็นต์ไม่แน่ใจต้องมาดูอีกทีหนึ่ง <coughs>
Patience is a virtue.
เป็นนี่เมื่อผู้เล่นมีผู้เล่นล้มหรือโดนกำจัดใกล้ๆนะครับ เพื่อนร่วมทีมในระยะ ยี่สิบ เมตรเนี่ยจะได้ความเร็วเคลื่อนที่เพิ่มขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลา ห้า วินาทีและ cooldown อยู่ที่ เก้าสิบ วิ เอาตรงๆเลยนะครับก็คือกาก <laughs> ก็อย่าไปใช้ <laughs> นะก็เอา skin ไปแล้วก็ไปเปลี่ยนกับตัวอื่นละกันนะครับ ส่วน skill ของมันเนี่ยหรือความสามารถของมันเนี่ยก็เรียกได้ว่า <coughs> ค่อนข้างกากเลยทีเดียวนะครับ โอเค ต่อมาเราก็บอกตรงๆอ่ะเนาะจะไปโกหกกันทำไมล่ะ ต่อมาอันที่สองที่อยู่ในตู้นะครับ ก็จะเป็นอาวุธระยะประชิดระดับสีส้มนะครับ ชื่อเคียวว่า Storm Wrath นี่ตัวนี้อันนี้สวยนะครับ เป็นเคียวสีม่วงๆ เอฟเฟกต์จะแบบอลังการนิดนึง ตัวนี้เขาเรียกว่ามิตามะนะครับ จะเจอได้ตามแบบเขาเรียกว่าพวก นิยาย นิทานนิยาย ญี่ปุ่นทั้งหลายนะครับ สามอันเนี้ยมิตามะ ใครที่ดูนาตรงนารูโตะอะไรก็น่าจะเคยเห็นกันอยู่สำหรับตัวนี้ ต่อมานะครับก็จะเป็นชุดนะที่ใส่ได้ทั้งสองเพศเลยทั้งผู้ชายผู้หญิงเลยนะครับ ตัวนี้ก็มีชื่อชุดว่า Blade of the Silent Bundle ชื่อดูเท่จัง ดาบแห่งความเงียบงัน โอ้โห นี่ ตัวนี้นะครับ อารมณ์เป็นแบบเหมือนเขาเรียกว่า Assassin เคยเทยู ถือว่าใช้ได้ นี่ ตอนที่วิ่งเร็วก็จะมีเอฟเฟกต์เหมือนขี้เกลือ <laughs> หลุดออกมาหยอกเป็นแบบผงทองแหละนะ หรือไม่ก็ ทราย ไม่ใช่ขี้เกลือแต่อย่างใด นะครับ ชุดนี้มีทั้งหมด ห้า ชิ้นด้วยกันครับ เสื้อกางเกงรองเท้า แว่นตาแล้วก็ทรงผม อันนี้ใส่ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงเลย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็เปิดแล้วลองใส่เลยละกัน ใน ห้าชิ้นอย่างที่บอกนะครับ หมุนให้ดูไกลๆก่อน ไกลๆ ดูเท่อยู่ นะครับ แยก part ให้ดูกันบ้าง สมมุติ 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 โอเค part แรกก็จะเป็น hood นะครับ พร้อมกับทรงผมข้างใน ข้างในเป็นทรงผมสีขาวในเท่อยู่นะครับ กางเกง นี่กางเกงตัวนี้เป็นกางเกงสีน้ำเงินเข้ม แล้วก็มีลายสีทองนิดนึงนะ กางเกงแบบ เขาเรียกว่ามินิมอล นะ ส่วน part อื่น ชึบ ชึบ อ่ะ โอเค part แว่นตานะครับ ก็เท่ดี ประหลาดดีนะ ใช้คำว่าเท่ก็อาจจะแปลกๆ ใช้คำว่าประหลาดแล้วกัน ตัวเสื้อนี่ อย่างที่บอกไปก็จะมีเอฟเฟกต์นะครับ ตอนวิ่งเร็ว แล้วก็รองเท้านะครับ ก็จะมีเอฟเฟกต์เหมือนกัน นะครับ อันนี้คือของ ผู้ชาย ส่วนถ้าเกิดตัวละครผู้หญิงใส่นะครับ
Adaptation.
Hello? Hello?
เคลลี่แล้ว กัน
Another lap completed.
patch หน้าเคลลี่เขาจะน่ารักขึ้นอีกแล้วนะ
Another lap completed.
<coughs> บอกไว้ก่อน นี่ถ้าตัวผู้หญิงใส่ก็เป็นประมาณนี้นะครับ คล้ายๆกัน นะ ชึบ นี่ให้ดูทีละชิ้นเหมือนกัน part hood นะครับ ข้างในก็ทรงผมเดียวกันเลยนะครับ สีขาวเหมือนกันด้วย กางเกงก็ทรงคล้ายๆกันนะ แต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นโมเดลของตัวผู้หญิง ต่างกันนิดหน่อยไม่เยอะ นะครับ แล้วก็ part ที่เหลือนะครับ ก็มี ในเอาพีท โอเคโอ้ นะแว่นตา <laughs> ทำไมตัวผู้หญิงใส่เหมือนแบบ มันลอยขึ้นมาวะตลกว่ะ <laughs> แล้วก็เสื้อนะครับเสื้อขี้เกลือของเรานั่นเองขี้เกลือทองคำ นะครับแล้วก็รองเท้าขี้เกลือทองคำเหมือนกันนะ
I love feeling the wind in my hair.
ราคา เท่าไหร่ บ้างนะครับก็เหมือนเดิมนะครับราคาเริ่มต้นที่เก้าเพชรนะครับสิบเก้าเพชร สี่สิบเก้าเพชรนะครับเก้าสิบเก้าเพชรหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเพชรสามร้อยสี่สิบเก้าเพชรสี่ร้อยเก้าสิบเก้าเพชรแล้วก็ครั้งสุดท้ายก็คือหกร้อยเก้าสิบเก้าเพชรนะครับหมดหกครั้งเนี่ยก็อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสอง เพชรเช่นเดิมแต่ว่าจะมีลดราคาหรือเปล่าก็เดี๋ยวเราดูในเกมแล้วกันนะครับบางทีก็จะมีแบบอันนี้ก็ลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ย นะบางอันก็อาจจะมีลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างงี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับซึ่งเวลาลดถ้ามันลดเนี่ยอย่างอันนี้ลด สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็ ง่ายๆอุ้ยเฮ้ยได้นั่นแหละง่ายๆคือหายไปประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ ราคาหายไปประมาณครึ่งหนึ่งก็เหลือประมาณพันเพชร อันนี้ก็รอดูกันนะครับว่าสำหรับตู้นี้จะมีลดราคาหรือเปล่าใครที่อยากได้นะครับก็วันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเก้า มิถุนายนนี้สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook YouTube ด้วย ไอ จี ด้วย TikTok ด้วยแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าไปละบ๊ายบายจ้า